สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยพาเพลินอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุ นี่ที่อยุธยาค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วัดหน้าพระเมรุนี่คือมีมากว่าห้าร้อยปีแล้วนะคะ อยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลย สายบุญไม่ควรพลาดนะคะ ถ้ามาที่อยุธยานะคะ เป็นวัดอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ตั้งแต่สมัยรัช รามาธิบดีที่สองเลยอะค่ะ รัชกาล รัชกาลที่สิบแห่งกรุงศรีอยุธยาเลย สร้างเมื่อพศสองพันสี่สิบหก ประทานนามว่าวัดพระเมรุราชิการามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ตามปุ้ยมาเลย
บริเวณนี้จะเป็นด้านหน้าก่อนเข้าโบสถ์นะคะ
ด้านหน้าโบสถ์วิหารนะคะ ก็จะมีให้จุดธูป แล้วก็ถวายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก่อนเข้าโบสถ์เข้าวิหารนะคะ ตรงนี้ ปุ้ยจะพาเข้าไปชมในโบสถ์กันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อืม จะมีจุด ให้ไหว้บูชาหลวงพ่อพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถก่อนนะคะ ตรงจุดนี้ นี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นองค์ ที่สวยงามอร่ามมากเลยนะคะ องค์ท่านเป็นสีทองอร่ามสว่างมากเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อพระพุทธ พระพุทธนิมิตวิชิตมารนะคะ โมลีสีสันเพชร บรมไตรโลกนาถ ตั้งนะโมสามจบนะคะ เพราะว่าด้วยพุทธนิมิตตังอรหังวันทาคมามิหัง พุทธนิมิตตังสหัสสโกติเทวตานัง พุทธนิมิตตังสาธุรูปานัง อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมะเทวาคมามิหัง สาธุค่ะ ตรงนี้มีจุดทำบุญประจำพระประจำวันเกิดด้วยนะคะ ตามประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ วัดหน้าพระเมรุเป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกพม่าทำลายนะคะ และยังคงสภาพที่ดีมากๆ สวยงามมากๆค่ะ เป็นวัดหนึ่งในอยุธยาเลยนะคะ ที่ยังมีความงดงามอยู่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ กราบลาพระกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ ปุ้ยจะไปเที่ยวที่ไหน ไปไหว้พระที่ไหน จะได้เห็นก่อนใครๆเลยนะคะ ไปนะ บ๊ายบาย